ขอสวัสดีเพื่อนสมาชิกและผู้ติดตามทุกท่าน ผมมีแนวทางหวยชุดเลขสองตัวบนสองตัวล่างมาฝาก มาแบ่งปันให้ได้รับชมกันมีทั้งสูตรหวยและชุดเลขคัด ผมลงไว้เผื่อมีท่านใดสนใจในคลิป อี พี ที่ สี่สิบสาม ประจำงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมจะขอเริ่มต้นด้วยชุดเลขมงคลที่เกี่ยวข้องกับองค์สมเด็จพระเทพ เนื่องในวันที่ สอง เมษายนที่จะถึงนี้ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระชนมายุครบ หกสิบเก้า พรรษา หาซื้อติดโพยหวยไว้บ้างนะครับ กับชุดเลข หกเก้าเก้าหก และถ้าใครถือเคล็ดถือดวงเพิ่มแต้มล่วงหน้า เราก็จะได้ชุดเลขมงคล เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ไปอีกชุด หรือรหัสประจำพระองค์ใช้เรียกวิทยุสื่อสารในชุดเลข เก้าศูนย์ห้า ชุดนี้มาแรงมากตามแผงหวย ปรับราคาขึ้นกันหมดแล้ว ถัดมาจะเป็นชุดเลขวันสถาปนากองสลากกินแบ่งรัฐบาล ครบรอบ แปดสิบห้า ปี ในวันที่ ห้า เมษายนที่จะถึงนี้เช่นกัน เผื่อผอ.กองสลากท่านจะแจกโชคเลขรางวัลให้กับชาวบ้านในชุดเลข แปดห้าห้าแปด อย่างไรก็ตามผมขอฝากแนวทางชุดหวยเลขคัดของทางช่องเพจ YouTube อาร์ โอ Channel มาเป็นหนึ่งในตัวเลือก โดยหลักๆก็จะมีเลขเด่นกับเลขรองเป็นตัวยืนในแต่ละแถว อย่างหวยงวดนี้คัดได้เลขเด่นคือเลขเจ็ด มาจับมาอยู่ในหลักสิบ รอลุ้นเฮดังๆไปกับชุดเลข เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด และ เจ็ดแปด ในส่วนชุดสามตัวบนก็ต้องเล่น สี่เจ็ดสอง ฝากไว้ด้วยนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด ในขณะเลขรองคัดได้เลขศูนย์อยู่ได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบ หาคนใจกล้าวัดใจไปกับชุดเลข ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ และ แปดศูนย์ ในส่วนชุดสามตัวบนก็ต้องเล่น สองแปดศูนย์ ขอย้ำอีกครั้งว่า สองแปดศูนย์ ทั้งนี้สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกันกดติดตามเอาไว้ดูเป็นแนวทางหวยกันนะครับ สวัสดีครับ